มึงทำอะไร แล้ว ใครหากูไม่เจอนะ กูหาที่สุดง่ายที่สุดในพวกนี้แหละ หาไม่เห็นเลยกูเอง
Sixty seconds remaining.
อ่ะ เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็น Tracer ก่อนกู <laughs> ไม่เห็นกูแต่เห็น Tracer ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เป็นได้ได้ไงวะ
Sixty seconds remaining.
ไอ้เหี้ย
วิดีโอที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้เป็น Live จากช่อง h y p w i n Energy นะครับ สามารถร่วมเล่นด้วยกันได้ที่ Discord เข้ามาที่หัวข้อเลือกการมองเห็นตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ Emoji Overwatch นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นห้อง Overwatch นั่นเองนะ สามารถกดเข้ามาผมก็จะอยู่ในห้องนี้เลย ขอบคุณมากที่รับฟังครับ
Ten seconds remaining.
ใช่
Hello. Greetings.
แล้วไหนกูอะ มึงทำอะไร พี่เดินไม่ได้เนี่ย แล้ว ไอ้แล้วไม่รู้ด้วย ไอ้เหี้ยแล้วกูยืนอยู่กลางแมปเลยสัส โอ้ ใครหากูไม่เจอนะ กูหาที่สุดง่ายที่สุดในพวกนี้แหละ โอ้โห เห็นสภาพกูแล้วหาไม่เจอ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงมั่ว แต่เวลามันให้น้อยไว้มันต้อง อ่ะฟาร่าไปหากูละ ว่าเห็น หาไม่เห็นเลยกูเลย
Sixty seconds remaining.
อ่ะ เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็น Tracer ก่อนกู <laughs> ไม่เห็นกูแต่เห็น Tracer ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เป็นไปได้ไงวะ
Sixty seconds remaining.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอา what มึงจะเลยกูอีกเหรอ
Thirty seconds remaining.
What the fuck
Keep the heat on 'em and this win is ours.
จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด What the fuck เชี่ยเดินเลยกูไปเฉย
Ten seconds remaining.
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย กูอยู่ กูอยู่ในป่าเฮ้ย กูอยู่ในไอ้นี่เลย โอ้โห โอ้โห เออ